สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูสินะคะ วิชาภาษาอังกฤษอนุบาล 2 ค่ะ วันนี้เรื่องทบทวนคำศัพท์กลุ่มคำ AN เรามาร้องเพลงพร้อมกันก่อนนะคะ เพลง ABC พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที A Apple
A Apple.
B Boy
B Boy.
C Cat
C Cat.
D Dog
D Dog.
E Elephant
E Elephant.
F Fish
F Fish.
G Goat
G Goat.
H Horse
H Horse.
I Eagle
I Eagle.
J Jet
J Jet.
K Kite
K Kite.
L Lion
L Lion.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที M Monkey
M Monkey.
N Nest
N Nest.
O Orange
O Orange.
P Pen
P Pen.
Q Queen
Q Queen.
R Rabbit
R Rabbit.
S Sheep
S Sheep.
T Train
T Train.
U Umbrella
U Umbrella.
V Van
V Van.
W Watch
W Watch.
X X-ray
X X-ray.
Y Yo-yo.
Y Yo-yo.
Z Zebra.
Z Zebra.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที
ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันนะคะคำศัพท์กลุ่มคำ AN นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ MAN man คนผู้ชาย เด็กอ่านไปพร้อมครูเลยนะคะ CAN can กระป๋อง VAN van รถตู้ FAN fan พัดลม PAN pan กระทะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่2นะคะ เป็นภาพพัดลมนะคะ เด็กๆก็อ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ FAN fan พัดลมนะคะ เป็นคำศัพท์ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ตามด้วยคำแปลนะคะ คำแปลก็สะกดพออะดอพัดลอโอมอลม พัดลม เด็กๆเคยคัดไปแล้วนะคะ แฟนพัดลมวันนี้เราจะฝึกคัด F ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆก็คัด F ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ F ตัวพิมพ์ใหญ่ F ตัวพิมพ์ใหญ่ ต่อไปก็จะเป็น F ตัวพิมพ์เล็ก F ตัวพิมพ์เล็ก เด็กๆเขียนไปอ่านไปนะคะ จะได้จำได้ ค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่3นะคะ เขาบอกว่าจงนำคำศัพท์มาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ คุณครูมีคำศัพท์ให้ คำศัพท์อยู่ด้านบนนะคะ เด็กๆก็อ่านก่อน อ่านแล้วก็มาเลือกเติมให้ตรงกับรูปภาพ เอาเราไปดูภาพที่1ค่ะ ภาพพัดลม พัดลมเราก็หาแฟนพัดลมอยู่ไหนเอ่ย ช่วยครูหานะคะ อยู่คำที่4นี่เองนะคะ เด็กๆก็ เจอแล้วขีดเลย ขีดทับไปก่อนแล้วก็มาเติมนะคะ FAN fan พัดลม ต่อไปภาพกระป๋องค่ะ หาแคนกระป๋องให้เจอ คำที่เท่าไหร่คะ อยู่คำที่2นะคะ เด็กๆอย่าลืมขีดออกก่อนนะคะ แล้วก็มาเติมในช่องสี่เหลี่ยม C A N can กระป๋อง ต่อไปภาพคนผู้ชาย แมนอยู่ไหนนะ สุดท้ายเลย เห็นไหมคะ M man คนผู้ชาย ขีดก่อน ขีดแล้วก็มาเติม M A N man คนผู้ชายนะคะ ต่อไปรูปแผ่นกระทะ หาแผ่นให้เจอ P นำหน้าอยู่ไหนคะ อยู่คำที่3 ขีดก่อน แล้วก็มาเติม P A N แพนกระทะนะคะ สุดท้ายค่ะ แวนรถตู้ แวนรถตู้เหลือคำเดียวเอง เด็กก็ขีดเลย ขีดแล้วก็มาเติม V A N แวนรถตู้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายแล้วนะคะของคลิปนี้นะคะ ลากเส้นต่อจุด A ถึง Z ให้เกิดภาพและระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆก็เริ่มจาก A เลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เด็กๆเจอไหมคะ เจอ Z ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเกิดเป็นภาพ เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นภาพอะไรคะ คุณครูว่าน่าจะเป็นภาพแม่ไก่แน่ๆเลย นะคะ เด็กๆลากให้เกิดภาพ พอเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพส่งไลน์มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ฝึกทบทวนอ่าน A B C นะคะ อ่าน A ถึง Z อ่านคำศัพท์ A N นะคะ แล้วก็อย่าลืมกลุ่มคำ A T ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ฝึกอ่านทุกวันเด็กๆก็จะเก่ง เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ คลิปนี้คุณสิไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ